ซูชิ โอ้ยบักหลาตัวสิตนแถหูแล้วว่าเจ็บนะโอ้ยซูชิ เอา เอาบัวมันเป็นหยังมันคือนอนเอาไอ้หนึ่งมันลุกบ่ได้ มันมาแล้วมันนอนเลย มันเจ็บ เอาไอ้หนึ่งเหี่ยวแตกน้ำเด้ ซูชิ ซูชิเป็นหยัง เอาซูมันก็เอาพอมันเป็นจังซี่อยู่บ่ บ่แม่นมันอันมันมันนอนลงมันเจ็บมันลุกบ่ได้เลย ซูชิ ซูชิ อุ้ย น้องหลาเป็นหยัง ลุกได้บ่ลุกได้บ่เนี่ยมากินนี่มาลุกมา ลุกมาเร็วๆ เอา ซูชิลุกได้อยู่บ่ ลุกมาดูลุกลองเบิ่ง ลุกเร็ว ลุก เอามันคือบ่ลุก มา ลุกมาลองเบิ่ง มันล้มไปหนึ่ง โอ้ยมันยังบ่แข็งแรงตัวสิตนมันแท้
แกกูเตือนมันว่า
บ่แม่นมันบ่ได้จั่งซั้นมันบ่แม่นจั่งซั้นมันแต่เก่ามัน มันลุกบ่ได้เลยนี่น่ะ เนี่ยมันลุกมันเหี่ยวแตกเลย
ลองแกะให้มันเบิ่งติล่ะ สิมาทิ่มให้อยู่
เอา
ผู้หนึงไอ้เฮ็ด
เอา เอาซูซี่มึงบ่ได้เป็นหยังบ่ <laughs> เอา